ครูจะจัดให้มีการประกวดบทละครยอดเยี่ยม
ผมว่าด็อกเตอร์ไม่ต้องประกวดหรอกครับ เห็นอยู่ว่ารางวัลเนี่ยต้องเป็นของผม
เอมมั่นใจค่ะว่ารางวัลเนี้ยต้องเป็นของเอมคนเดียวค่ะ ของฉัน
ของฉัน
ของฉันของฉัน
ของฉัน
ฮะ ว่ายังไงนะแม่เชเอม
เอมจะเขียนบทละครเกี่ยวกับผู้ดีปลอมตัวเป็นคนใช้ค่ะ
เธอต้องเข้าถึงจิตวิญญาณของคนใช้มากกว่านั้น
เอมจะไปเป็นคนใช้ค่ะ สวัสดีจ้ะนี่ใช่บ้านอุตสาหเจริญหรือเปล่าจ๊ะ
คนอย่างเธอโกหกเป็นนิสัยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเชเอม
ผม จะบอกความจริงกับทุกคนว่าคุณเป็นใคร
คุณแม่ต้องไล่ชะเอมก่อน
ขาวมากเลย ฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ได้ไหม บอกได้ไหมรีบตอบ เธอช่วยคิดดูแล้วอยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที
เฮ้ย
รักไม่รักแค่นี้ได้ไหม บอกได้ไหมรีบตอบ ก็มันดูไม่ทัน เธอช่วยคิดดูแล้ว ก็คงจะดี